สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีกันย์พบกับ Channel ดูดวงกับเก๋คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงชะตาสถานการณ์โดยภาพรวมค่ะประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อันดับแรกนะคะก็ต้องกราบขอบพระคุณมากๆนะคะในทุกๆกำลังใจนะคะไม่ว่าจะเป็นการกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ต่างๆยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันอย่างนี้ตลอดไปด้วยค่ะ และสำหรับเพื่อนๆนะจ๊ะที่อยากจะติดต่อดูดวงส่วนตัวนะคะสามารถติดต่อได้โดยการแอดไลน์นะจ๊ะที่ ไอ ดี ห้าหนึ่งหก หกเก้าหกสาม นะคะ เอาละค่ะไม่ให้เสียเวลาเลยนะเราเข้าเรื่องของเรากันเลยค่ะ ในช่วงจังหวะเวลาในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะภาพรวมของชีวิตนะคะภาพรวมของเรื่องราวของการงานก็ต้องบอกว่าดาวพุธนะคะเป็นดาวประจำตัวเนี่ยนะคะได้โคจรไปอยู่ในภพปุตตะนะแล้วก็ยังมีอิทธิพลนะคะของดาวสุภเคราะห์นะคะดีๆที่ยังโคจรสัมพันธ์ถึงลัคนาดังนั้นในเดือนนี้นะคะชาวลัคนาราศีกันอาจจะมีการได้ริเริ่มอะไรใหม่ๆเริ่มต้นงานใหม่ได้ทำอะไรใหม่ๆนะคะหรือได้ไปพบเจออะไรใหม่ๆประสบการณ์ใหม่ๆด้วยในเรื่องราวของชีวิตด้วยก็ได้หรือแม้กระทั่งในเรื่องราวของการงานพบโอกาสจังหวะช่องทางที่ดีนะคะหรือหลายท่านหลายคนอยากจะหางานเสริมอะไรทำในช่วงเวลานี้หรือกำลังค้นหาตัวตนอะไรอยู่ในเรื่องราวของการงานช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงนิมิตหมายแห่งการเริ่มต้นนะคะหรือว่าสิ่งใหม่ๆที่อาจจะมีเข้ามา แล้วบอกแล้วนะคะด้วยพลังงานของดาวศุภเคราะห์ที่โคจรสัมพันธ์กับลัคนาเดือนนี้เองเนี่ยคุณยังได้รับการเมตตานะคะได้รับการอุปถัมภ์เกื้อหนุนค้ำจุนนะคะจากผู้คนคนยังให้การยอมรับในเรื่องของการงานของคุณนะคะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะคะผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเจ้านายยังให้การเมตตาอุปถัมภ์ชาวลัคนาราศีกันอยู่ด้วยค่ะ แล้วก็แต่เดือนนี้นะคะด้วยมีพลังงานของอังคารมฤตยูแล้วก็เสาร์นะคะเบียนดาวพุธนะคะดาวประจำตัวช่วงนี้เองคุณอาจจะรู้สึกว่านะคะหลายๆอย่างที่กว่าจะได้มามันก็ต้องมีบททดสอบนะคะอาจจะเป็นเรื่องราวของอารมณ์ความเครียดต่างๆที่อาจจะมีกระทบหรือในช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าในเรื่องราวของการงานอาจจะมีภาวะของการแข่งขันการต่อสู้การไฟท์การช่วงชิงต่างๆมีคู่แข่งในเรื่องราวของการงานและเป็นเดือนหนึ่งที่คุณก็ต้องแสดงความสามารถออกมาอย่างเต็มที่นะคะหรือว่าเกิดบางท่านบางคนอาจจะเจองานที่ยากนะงานหนักงานเหนื่อยทำงานล่วงเวลานะคะเอ่อกลับบ้านช้าหรือว่าแทบจะไม่มีเวลาส่วนตัวนะคะหรือมีภาวะในเรื่องราวของ ความกดดันนะเข้ามาเหมือนมันต้องแข่งขันกับตัวเองอยู่ตลอดเวลาค่ะ ทีนี้นะคะด้วยอิทธิพลแบบนี้เองนะคะของอังคารมฤตยูเสาร์ชาวลัคนาราศีกันก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของปัญหาสุขภาพนะคะโรคภัยไข้เจ็บนะคะแล้วก็แม้กระทั่งเรื่องราวของอุบัติเหตุด้วยค่ะนะ ทีนี้ด้วยมีพลังงานนะคะตอนนี้มีพลังงานของเขาเรียกว่าของคุณเนี่ยช่วงนี้นะคะ ดาว ดาวเกตเนี่ยได้โคจรไปอยู่ในภพสหัชชะนะคะในดวงชะตาเดือนนี้เองคุณเองอาจจะได้ไปร่วมงานกับเพื่อนฝูง connection ต่างๆที่มีนะคะดังนั้นใครที่ทำงานที่ต้องเกี่ยวกับการติดต่อประสานงานงานการที่เกี่ยวกับการพูดการจาสื่อสารการค้าการขายช่วงนี้เองคุณต้องไม่อยู่กับที่นะคะต้องออกไปพบปะเจอเจอผู้คนค่ะออกไปหาโอกาสยิ่งจะได้รับโอกาสที่ดีกลับมานะคะแล้วก็ช่วงนี้เองอาจจะมีการติดต่อทั้งไกลทั้งใกล้เกิดขึ้นด้วยก็ได้นะคะหรือ connection เพื่อนฝูงต่างๆอาจจะเป็นนำมาซึ่งแหล่งหรือเรื่องของการงานให้คุณก็ได้หรือโอกาสจังหวะอะไรบางอย่างเข้ามาให้คุณก็ได้เช่นเดียวกันใครที่ทำงานเป็นฟรีแลนซ์นะคะงานอิสระช่วงนี้บอกเลยว่าอยู่กับที่ไม่ได้นะคะด้วยการเดินของดวงดาวแบบนี้คุณต้องออกไปหาโอกาสช่องทางนะเพื่อนฝูง คนที่คุณมีคนที่คุณรู้จักถึงจะออกไปด้วยตัวเองไม่ได้นะคะอาจจะติดเรื่องโควิดอะไรก็แล้วแล้วแต่ก็จะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่เราเองอาจจะต้องใช้โซเชียลให้เป็นประโยชน์นะคะพยายามให้เขารู้ว่าเรายังอยู่ในวงการนี้เรายังทำงานตรงนี้อยู่ present ตัวเองก็จะได้รับโอกาสและช่องทางเรื่องราวของการงานมาอาจจะมีดวงการเดินทางทั้งไกลทั้งใกล้ด้วยนะคะในช่วงจังหวะเวลาในเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะสำหรับคนที่ทำงานธุรกิจการค้าแม่ค้าแม่ขายเดือนนี้บอกแล้วนะคะอาจจะต้องปรับเปลี่ยนกลยุทธ์การทำงานนะคะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะเอ่อให้เข้ากับยุค New Normal นะคะอะไรที่ไม่ไม่เคยเอาธุรกิจการงานไปอยู่ในโซเชียลเลยก็ต้องอาจจะต้องเริ่มทำบ้างแล้วค่ะเพื่อให้สอดคล้องหรือสอดรับกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะแต่เดือนนี้เองชาวลัคนาราศีกันโดยภาพรวมมีมีเหมือนมีการคิดริเริ่มอะไรเรื่องราวของการงานใหม่ๆตลอดเวลาเดือนนี้หมายถึงคุณก็จะพยายามคิดในเรื่องราวของการสร้างงานสร้างเงินหรือหาโอกาสจังหวะให้กับตัวเองอยู่ด้วยค่ะ เอาล่ะนะคะทีนี้ด้วยพลังงานของการที่เดินของดวงดาวเนี่ยที่บอกว่าดาวที่เดินไปอยู่ในภพปุตตะตรงจุดนี้นะคะเดือนนี้เองคุณอาจจะได้ไปใกล้ชิดกับคนที่มีอายุน้อยกว่าบุตรหลานบริวารนะหลายท่านหลายคนไม่ค่อยได้เจอกันช่วงนี้ได้กลับมาเจอกันค่ะหรือว่าเอ่อได้ไปทำอะไรนะคะที่เกี่ยวข้องกับคนมีเหมือนมีคนอายุน้อยเข้ามาช่วยนะคะใครลูกน้องไม่พอบริวารไม่พอช่วงนี้อาจจะได้คนที่อายุน้อยกว่ามาช่วยเรื่องงานของเราด้วยหรือเดือนนี้เองคุณอาจจะมีการไปปิ๊งปิ๊งปังปังกับคนที่อายุน้อยกว่าด้วยก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เอาล่ะใครสนใครนะคะรอคอยข่าวเรื่องบุตรอยู่ก็อาจจะมีเกณฑ์นะคะสมหวังด้วยค่ะ ทีนี้กลับมาในเรื่องราวของการเงินนะคะการเงินต้องบอกว่าดาวศุกร์นะคะเป็นดาวกระดุมพระการเงินเนี่ยได้เดินร่วมกับดาวพฤหัสนะคะก็ถือว่าส่งผลให้คุณดีค่ะมีสภาพคล่องในการหาหาเงินนะคะมีกระแสเงินพัดผ่านเข้ามานะ แต่เหมือนที่บอกนะคะด้วยมีพลังงานของมฤตยูอังคารเสาร์คุณอาจจะรู้สึกว่าหาเงินมาได้ก็ต้องจับจ่ายใช้ไปเกี่ยวกับภาระที่คุณดูแลอยู่บุตรหลานบริวารคนในครอบครัวนะคะ แต่พอครึ่งเดือนหลังแล้วเนี่ยดาวพระศุกร์นะคะดาวกระดุมพระการเงินเนี่ยได้โคจรไปตกอยู่ในภพอริดังนั้นก็ต้องระวังนะคะคุณจะรู้สึกครึ่งเดือนหลังอาจจะหาเงินได้ยากกว่าครึ่งเดือนแรกหรือรู้สึกถึงความเหนื่อยในการหาเงินนะคะดังนั้นหรือว่ามีภาวะเครียดในเรื่องของการเงินนะคะดังนั้นถ้าเมื่อเรารู้ดวงก่อนหรือมีรายจ่ายมากคุณจะรู้สึกโอ้โหมันมีรายจ่ายแบบไม่คาดฝันจุกจิกจุกจิกอะไรเข้ามาดังนั้นเมื่อเรารู้ดวงก่อนจะได้มีการวางแผนระมัดระวังในเรื่องการใช้เงินค่ะหรือจะใช้อะไรก็จะได้มีความระมัดระวังรอบคอบจะได้อุดรูรั่วต่างๆได้ดีที่สุดถ้าการเดินของดวงดาวแบบนี้นะคะครึ่งเดือนหลังนี่ก็อย่าไปเขาเรียกว่าอย่าไปสุ่มเสี่ยงนะคะในเรื่องราวของการเงินนะอย่าลงทุนอะไรที่มีความเสี่ยงสูงนะคะหรือใครจะมาขอหยิบขอยืมอะไรในช่วงเวลานี้ก็บอกผ่านไปก่อนได้นะเพราะไม่งั้นคุณเองอาจจะไม่ได้ตามที่เขาสัญญาสัญญาเอาไว้นะคะแล้วก็ช่วงนี้เองอาจจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่อย่าพึ่งถ้าครึ่งเดือนหลังนะคะถ้าจะไปลงทุนอะไรที่ใช้เงินมากๆก็จะแนะนำว่าให้ผ่านไปก่อนนะ เอาละค่ะทีนี้ขอกลับมาในเรื่องราวของความรักนะจ๊ะในเรื่องราวของความรักเนี่ยในช่องของเก๋เนี่ยเนี่ยมีคลิปนะคะเจาะลึกเรื่องรักแยกออกไปเป็นทุกๆราศีนะคะราศีคุณก็มีเช่นเดียวกันแต่อันนี้จะเป็นภาพรวมของความรักค่ะ ด้วยพลังงานของดาวนะคะไม่ว่าจะเป็นอังคารมฤตยูหรือเสาร์เนี่ยที่ทำมุมเบียนอยู่กับดาวพฤหัสนะคะก็ ต้องบอกเลยว่าในเรื่องราวของความรักก็ต้องระมัดระวังนะคะเรื่องความขัดแย้งขัดแย้งกับคู่ครองนะคะมีปัญหากับคู่หรือคุณจะรู้สึกว่าโหช่วงนี้คู่คุณกดดันคุณหรือจะมีเหมือนกับเขาพยายามจะเข้ามาควบคุมสั่งการอะไรในตัวเราค่อนข้างมากนะคะหรือมีอิทธิพลมาเขาเรียกว่าอาจจะเหมือนกับมาบีบบังคับเรานะให้เราทำตามอะไรที่เขาบอกนะคะแล้วก็ทำให้คุณรู้สึกว่าถึงความกดดันหรือคุณอาจจะรู้สึกว่าทำไมช่วงนี้คู่ของคุณอาจจะดูดูเครียดหรือว่ามีความหงุดหงิดยุ่งยากใจนะแล้วก็เหมือนกับอารมณ์ไม่ดีก็เหมือนมาพานใส่เราได้ค่ะ ทีนี้เราลองมาดูสิคะว่าไพ่นะคะจะขยายอะไรบ้างในเรื่องราวของความรักนะอยากให้ไพ่นะคะช่วยบอกด้วยค่ะ เอาละค่ะคุณได้ไพ่ หกไม้นะคะก็ถ้าคนมีคู่ก็ต้องบอกว่าจริงภาพรวมของคู่ก็ยังคุณต้องอาจจะเป็นฝ่ายที่ต้องประคับประคองมากกว่านะคะคุณอาจจะต้องเป็นฝ่ายเสียสละมากกว่านะเพื่อให้ตรงนี้ผ่านไปได้ทีนี้มีไพ่ Page of Cups เกิดขึ้นค่ะช่วงนี้เองนะคะคนโสดก็อาจจะถูกชะตาหรือว่ามีคนอายุน้อยกว่าหรือคุณเองอาจจะไปถูกชะตากับคนอายุน้อยกว่าด้วยก็ได้หรือคุณจะรู้สึกว่ามีคนอายุน้อยกว่าเข้ามาพัวพันได้ในช่วงเวลานี้ค่ะทีนี้มีไพ่สิบดาบนะคะก็ต้องบอกว่าหลายท่านอาจจะรู้สึกอึดอัดนะคะกับสิ่งที่เป็นอยู่เช่นเหมือนที่บอกช่วงนี้คู่ดูหงุดหงิดกับคุณเหลือเกินทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดเบื่อหน่ายทุกข์ทรมานนะคะแล้วก็ไม่มีความสุขค่ะ หรืออาจจะเป็นลักษณะที่ว่าอาจจะมีใครบางคนที่ก่อนหน้านี้ได้ปิดจ็อบปิดความรักปิดความสัมพันธ์อะไรไปแล้วนะคะช่วงนี้เองอาจจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่คุณจากแต่จบเพื่อตัวเองจะได้มาเริ่มต้นใหม่ให้กับให้กับความรู้สึกของตัวเองอะนะคะหรือใครที่ก่อนหน้านี้อาจจะร้าๆรังในเรื่องราวของความรู้สึกว่าเราจะเอายังไงดีจะอยู่หรือจะไปนะคะก็ไพ่ในลักษณะแบบนี้หรือว่าแบกรับอะไรมามากจนเกินไปแล้วคุณน่าจะหาบทสรุปในเรื่องราวของความสัมพันธ์ได้นะคะว่าคุณจะเลือกไปในทิศทางไหนค่ะ เอาละค่ะมีไพ่ The Lover เกิดขึ้นนะคะก็ต้องบอกว่า คุณเองนะคะช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่คุณอาจจะรู้สึกว่าโอ๊ยทำไมเหมือนกับหลายท่านหลายคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าอยากจะมีใครเข้ามาในช่วงเวลานี้นะหรือว่าอยากจะมีความรู้สึกดีๆความสัมพันธ์ดีๆเข้ามานะคะแต่คุณเองถามว่าในในเดือนนี้คุณมีโอกาสพบปะเจอเจอไหมไพ่บอกอาจจะมีได้อาจจะเป็นการเริ่มต้นมาพูดมาคุยกันแต่ว่าเหมือนกับที่บอกมันอาจจะยังไม่มีอะไรที่ชัดเจนสักทีเดียวนะคะเขาอาจจะเป็นคนที่คุณเองรู้สึกว่าเพราะมันมีไพ่พลังงาน The Devil เกิดขึ้นค่ะระวังผู้คนหน่อยนะคะเพราะว่าเขาอาจจะเป็นคนที่คุณรู้สึกมองภายนอกแล้วเป็นใช่สิ่งที่เราต้องการแต่ว่าพอดูอะไรกันไปแล้วเขาอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราตามหาซะทีเดียวดังนั้นระมัดระวังตรงจุดนี้หน่อยนะคะหรือระวังผู้คนใหม่ๆที่เข้ามาด้วยค่ะเขาอาจจะเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์หรือหวังอะไรจากเราด้วยนะคะหรือแม้กระทั่งคนมีคู่แล้วช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังเพราะคุณเองอาจจะมีปัญหาน้อยใจเหนื่อยใจอึดอัดใจเบื่อหน่ายคู่มันก็อาจจะเป็นประเด็นที่ทำให้เราอาจจะแพ้ใจพลังงานใหม่ๆที่เข้ามาโดยที่เราก็อาจจะไม่ได้ตั้งใจซึ่งอาจจะนำพาปัญหามาให้คุณได้นะก็บอกแล้วนะคะถ้าเดือนนี้ใครมีรักในทางลับรักต้องเลือกรักที่ต้องตัดสินใจหรือรักที่ไม่ชัดเจนหรือรักที่คุณทำให้คุณเศร้าคุณเหงาคุณทุกข์เกว่าเดือนนี้เองคุณน่าจะหาคำตอบที่ดีในเรื่องราวของความรักได้เหมือนจะมีบทสรุปนะคะว่าจะทำยังไงเกี่ยวความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณทุกข์มากๆนะเดี๋ยวจะหรือจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้คำตอบน่าจะอยู่ที่ใจของคุณค่ะคุณน่าจะได้คำตอบที่ดีที่สุดนะคะว่าคุณจะเลือกในทิศทางไหนแต่เหมือนแต่เหมือนสิ่งที่คุณชาวกันจะเลือกในเดือนนี้นะคุณก็จะเลือกสิ่งที่จะเป็นความสุขนะคะให้กับตัวเองอย่างแท้จริงเลยค่ะนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดนะคะประจำเดือนกุมภาพันธ์ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะรอไปติดตามกันอีกทีในคลิปความรักเจาะลึกนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ